ได้สิ่งถูกใจได้ของมงคลได้โชคได้ลาภชาวราศีมังกรที่ไม่เคยมีโชคมีลาภก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นศรีชี้ดว ง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงราศีมังกร ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยู
มูเรื่องโชคลาภ
มูเรื่องโชคลาภ
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีสามารถทักไปสอบถามคิวกับแอดมินได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างค่ะ
ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูนะครับซึ่งดาวเกตเนี่ยสถิตในราศีพิจิกซึ่งเป็นเรือนลาภะหรือว่าเรือนโชคลาภของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าหมู่เรื่องโชคลาภนะครับ
อืม
เอาความโดดเด่นที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภชัดเจนของชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรเนี่ย ช่วงนี้ มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ ได้สิ่งถูกใจได้ของมงคลได้โชคได้ลาภชาวราศีมังกรที่ไม่เคยมีโชคมีลาภก็มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแต่ว่าจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวกับการเสี่ยงหรือว่าเป็นของเป็นงานเป็นสิ่งถูกใจอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโชคลาภเนี่ย มักจะพ่วงมากับความเชื่อความมู ความได้ไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมกิจการต่างๆนะครับคำว่ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมกิจการเนี่ยนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องให้ก่อนต้องไปช่วยก่อนแล้วจะได้กลับมาสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยอาจจะเป็นการเงินเป็นโชคลาภหรือว่าเป็นผลประโยชน์เป็น connection ต่างๆก็ได้เราจะตีเหมารวมว่าเป็นโชคลาภเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แต่ชาวราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยถ้าช่วยในเรื่องงานเนี่ยมักจะได้เป็นงานกลับมาเสมอนะครับ
อืม
โชคลาภอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนของชาวราศีมังกรเลยเนี่ยก็คือตัวบุคคล ชาวราศีมังกรที่ต้องการความช่วยเหลือในมุมของคนช่วยเหลือชาวราศีมังกรก็จะได้คนมาช่วยเหลือในสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการในสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องการเสริมในสิ่งที่ชาวราศีมังกรกำลังติดขัดอยู่
อืม อืม
จะมาในช่วงเวลานี้และที่สำคัญมาถูกที่ถูกเวลา การมาถูกที่ถูกเวลาของตัวช่วยต่างๆทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยคิดอ่านอะไรได้ง่ายขึ้นทำได้ง่ายขึ้นเดินหน้าได้มากขึ้นส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังในมุมของโชคลาภสิ่งที่ชาวราศีมังกรควรระมัดระวังก็คืออะไรที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเกิดทุกขลาภในภายหลังอย่างเช่นมีโชคมีลาภแล้วบุตรหลานบริวารป่วย
อืม
ป่วยจากความประมาทความเลินเล่อบางอย่างนะครับจากคนใกล้ตัวจากตัวชาวราศีมังกรเองยกตัวอย่างชาวราศีมังกรมีโชคมีลาภ
อืม
แล้วก็พาลูกหลาน ไปเลี้ยงไปกินแล้วก็เกิดการเจ็บป่วยอาหารเป็นพิษอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เหมือนกันบางครั้งชาวราศีมังกรเนี่ยก็เป็น จะว่าเป็นต้นเหตุซะเลยก็ไม่ใช่นะครับชาวราศีมังกรบางครั้งการดูแลดีเกินไปการใส่ใจมากเกินไปจนจนเกิด ปัญหาขึ้นเนี่ยก็มีนะครับหลักๆเลยปัญหาถ้าจะเกิดเกิดเพราะความเกินไม่ใช่ความขาดนะครับในมุมต่อมาที่โดดเด่นของชาวราศีมังกรก็คือบริวารทางไกล
อืม
ชาวราศีมังกรจะได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ทางไกลนะครับซึ่งข่าวดีนั้นๆมันจะส่งผลกับอนาคตของชาวราศีมังกรค่อนข้างชัดเจน
อืม
อืม ในเรื่องที่ต้องระวังที่เกี่ยวกับบริวารทางไกลก็มีเหมือนกันนะครับการติดต่อมาของบริวารที่อยู่ทางไกลถ้าไม่เกี่ยวกับข่าวดีนั่นก็แสดงว่า เป็นข่าวไม่ดีแน่นอนตรงกันข้ามเลยไม่มีเสมอครับมีแต่บวกกับลบนะครับคราวนี้มาดูกันว่าไพ่น้องแอนจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูบ้างครับ
อืม ในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้นะคะ
อือฮึ
ชาวราศีมังกรมาดูกันว่าชาวราศีมังกรที่มาดูคลิปนี้พลังงานเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ชาวราศีมังกรที่มาดูคลิปนี้มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้คุณกำลังแบบอยากขอพรอยากมูเตลูหรือเป็นช่วงที่ตั้งหิ้งพระทำความสะอาดหิ้งพระในบ้านจัดหิ้งพระในบ้านหรืออีกในนึงค่ะไพ่เขาแนะนำว่าในช่วงนี้ชาวราศีมังกรที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายการสร้างยอดขายการสร้างรายได้แบบให้มียอดเข้าเขาบอกว่าช่วงนี้ แนะนำให้จัดหิ้งพระในบ้านทำความสะอาดหิ้งพระในบ้านให้สะอาดจะเป็นการเสริมดวงเสริมมงคลให้กับชาวราศีมังกรเรื่องที่ดีของชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในช่วงดาวเกตเล็งดาวมฤตยูคือเรื่องอะไรคะไพ่โชคดีมีสุขเรื่องที่ดีของชาวราศีมังกรค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรได้ทำงานที่ต้องพูดต้องเจรจาหรือว่าต้องให้คำแนะนำนะคะแต่การพูดการเจรจาการให้คำแนะนำเนี้ยเป็นจังหวะที่ชาวราศีมังกรได้รับความน่าเชื่อถือหรือต้องพูดในเรื่องที่ตนเองรู้ตนเองมีความสามารถอยู่พอดีไม่เกินกำลังความสามารถเลยแล้วพูดไปแล้วให้คำแนะนำไปแล้วผู้ฟังก็เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยเขาเขาให้เกียรติคุณแล้วเขาก็รับฟังคุณเป็นอย่างดี
อืม
ใครที่เป็นระดับหัวหน้างานช่วงนี้ยิ่งสบายเลยลูกน้องคือ เอ่อฟังอะไรไปแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อสารค่ะส่วนใครที่เป็นระดับลูกน้องนะคะไพ่บอกว่าในช่วงนี้ฟังหัวหน้าไว้บ้างเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาพูดด้วยสติแล้วเขาก็พูดด้วยคำแนะนำที่ดีไม่ได้เป็นคำแนะนำที่เป็นพิษร้ายอะไรเลยแล้วคำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ยเป็นคำพูดที่เขาอะปกป้องคุณด้วยซ้ำหรือเป็นคำแนะนำที่เขาอยากให้คุณอะเอาส่วนนี้ไปพัฒนาเพื่อที่ว่า
อืม
ส่วนนี้เองอะมันจะเป็นคุณงามความดีที่ปกปักรักษาคุณณตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสบายอกสบายใจสบายอกสบายใจมาจากไหนมาจากที่คุณมีหล่มโพร่มไทรมีผู้ใหญ่มีคนดูแลอย่างดีหรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอยากจะไปเที่ยวอยากจะพักผ่อนรู้สึกว่าชิลมากแต่การไปเที่ยวไปพักผ่อนเป็นการไปเที่ยวแบบเอ่อ
อือฮึ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยแต่ลักษณะการไปเที่ยวไพ่บอกว่าไปเที่ยวเหมือนคนแก่อะแค่ไปนั่งชมบรรยากาศไปคาเฟ่สบายๆนะจ๊ะ
อืม
ช่วงที่ดีในตอนนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนแบบว่ามีความนิ่งมีความสงบในใจมากขึ้นมาจากตัวเองด้วยแล้วก็มาจากคนรอบข้างด้วยแล้วก็มาจากการให้เกียรติด้วยค่ะส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะชาวราศีมังกรในช่วงที่ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยูชาวมังกรต้องระมัดระวังเรื่องอะไรชาวมังกรต้องระมัดระวังเรื่องการร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมมือค่ะหรือว่าการลงทุนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะเขาบอกว่าช่วงนี้คุณทำอะไรกับใครแอนขอดูหน่อยว่าต้องเป็นคนลักษณะไหนอ่ะ ช่วงนี้ถ้าเอาการงานที่เป็นงานประจำก่อนนะ งานประจำถ้าคุณไปตกปากรับคำไปเซ็นสัญญาอะไรไว้แล้วแผนงานมันจะชัดเจนมากว่าคุณต้องทำอะไรแต่ในสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยภาระหน้าที่มันมาอยู่กับชาวมังกรหนักอึ้งเลยทำให้ชาวมังกรเนี่ยต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำค่ะส่วนใครที่ทำงานฟรีแลนซ์เหมือนกันในตอนนี้คืองานฟรีแลนซ์ไปตกปากรับคำไว้แล้วมีเกณฑ์ที่คุณต้องดูด้วยนะว่าไอ้ที่รับ
อืม
รับปากไปแล้วเนี่ยมันต้องทำงานล่วงเวลาหรือเปล่าไพ่บอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีอยู่สองอย่างค่ะอย่างแรกตอนกลางคืนมีสมาธิมากกว่าตอนกลางวันอย่างที่สองคือเอ้ยช่วงนี้ทำงานล่วงเวลาไปแล้วเออทำงานเกินเวลาไปแล้วแต่มีงานเข้ามาไหมมีงานเข้ามาแต่ไอ้ที่ทำงานเกินเวลาไม่ได้มาจากการหักโหมนะมาจากการที่แบบว่าอยากทำ
อืม
อยากลุยมีพลังขึ้นมาทันทีเลยอืมแต่ไพ่เขาก็อยากให้ระมัดระวังว่า
อืม
อยากให้ระมัดระวังว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเร่งอะไรมากมายบางทีดูแลสุขภาพด้วยอืม
อืมโอเค
เพราะว่าบางทีคุณทำงานในตอนนี้เป็นการทำงานแบบคุณทำหนึ่งคนแต่ว่าเห็นภาพเนี่ยเห็นภาพด้วยกันทั้งทีมอืม
อืม อยากจะแนะนำชาวราศีมังกรอยู่เรื่องหนึ่งครับอะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่น้องแอนบอกเมื่อกี้เนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ออกหน้าออกตัวรับเรื่องนู้นเรื่องนี้แทนหรือว่า เหมือน เหมือนเปิดทางให้เราหรือว่าทำอะไรเพื่อเพื่อเพื่อบังเราไว้อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะเกิดการเข้าใจผิดนะครับการที่บางครั้งผู้ใหญ่เขาออกตัวออกหน้าแทนเราในบางเรื่องชาวราศีมังกรกลับจะมองในมุมที่มันตรงกันข้าม ไม่ได้มองว่าเขาหวังดีแต่กลับรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขากันเขาบังเขาเขาปิดช่องทางตัวเองนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามทุกทุกการเคลื่อนไหวหรือการขยับตัวของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเกี่ยวพันกับชาวราศีมังกรโดยตรงนี่หยุดแล้วปล่อยให้เขา
อืม อืม
action ให้เต็มที่ดูปลายทางอย่างเดียวว่ามันบวกกับเรามากหรือน้อยไม่มีลบแน่นอนนะครับในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูอยู่เนี่ยชาวราศีมังกรมูเรื่องอะไรมูเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภต่างๆนะครับท้าวเวสสุวรรณพญานาคเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะสามอย่างนี้นะครับอยากให้ทำนะครับคราวนี้ขอพรเรื่องอะไรแบบเด็ดๆแบบเด่นๆเลยนะครับไพ่น้องแอนจะบอกครับ
อืม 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 ชาวราศีมังกรคะในช่วงนี้ขอพรเรื่องอะไรดี ขอพรให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีแสงสว่างหรือว่าเวลามองอะไร
อืม
ถ้าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ดี เป็นโชคเป็นลาภเป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรเห็นได้อย่างชัดเจน
อืมฮึ
ขอพรเรื่องนี้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ใครที่กำลังคิดคิดการใหญ่อยู่หรือว่าการงานเนี่ยคุณคุณต้องทำงานแบบทำงานกับผู้ใหญ่จริงๆไพ่บอกว่าขอให้ชาวราศีมังกรเนี่ยขอพรให้ เรื่องงานราบรื่นรู้เรื่องได้ด้วยดีโดยเฉพาะการทำงานกับผู้ใหญ่ขอพรได้เลยค่ะแล้วก็สุดท้ายชาวราศีมังกรที่ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์หรือว่ายอดติดตามยอดรับชมนะคะหรือทำงานต้องการความพึงพอใจขอพรในช่วงนี้ได้และแอนเปิดไพ่เสริมให้ค่ะว่าชาวราศีมังกรจะมีโชคลาภมาจากทางไหนโชคลาภจะมาจากทางน้ำค่ะมาจากอสังหาริมทรัพย์เลขที่บ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของคุณนะคะอันนี้ก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบแต่ไพ่บอกว่าถ้าได้รับผลกระทบแล้วเป็นชาวราศีมังกรเนี่ยแล้วมาดูคลิปนี้พอดีผลกระทบที่คุณได้รับจากเรื่องน้ำเรื่องต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับการเยียวยา
อืมโอเคอยากจะแนะนำนะครับให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมูกับน้ำหอมประจำธาตุดินนะครับน้ำหอมปฐวีธาตุนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุดินนะครับใช้น้ำหอมกลิ่นปฐวีธาตุเนี่ยเพื่อความหนักแน่นเพื่อความมั่นคงนะครับ
อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมชาวราศีมังกรเนี่ยต้อง
อืม
ไปเจอกับผู้คนมากมายเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่การใช้น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เข้าเจอกับคนมากมายนั้นจะ
อืม
กลับเรื่องร้ายกลายเป็นดีกลับวิกฤตเป็นโอกาสเสริมให้ชาวราศีมังกรมีโชคมีลาภมากขึ้น
อืม แล้วก็สำหรับชาวราศีมังกรที่สนใจน้ำหอมแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่นะคะแอนเปิดไพ่ให้ค่ะสำหรับน้ำหอมปฐวีธาตุปฐวีธาตุจะช่วยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นกลิ่นของน้ำหอมนะคะจะเสริมสมาธิแล้วก็เสริมความมั่นใจให้กับชาวราศีมังกรค่ะส่วนน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์นะคะกลิ่นมหาหงส์สำหรับคนที่ ความพยายามหรือต้องการความมั่นใจว่าตัวเองกำลังพยายามทำอะไรอยู่แล้วอยากให้เรื่องนั้นสำเร็จฉีดน้ำหอมและขอพรได้ค่ะความพยายามนั้นจะเป็นผลสำเร็จค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะครับ จะทำอะไรก็ขอให้เกิดเป็นผลประโยชน์เป็นผลพลอยได้เป็นโชคเป็นลาภในทุกๆเรื่องนะครับ
และชาวราศีมังกรที่เป็นสายมูนะคะมูเรื่องอะไรขอให้เรื่องนั้นสำเร็จสมหวังดังใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ